สิ่งที่ดีที่สุดคือการป้องกันตัวเอง ตอนนี้กลุ่มเด็กกับ 608 คงจะเป็นกลุ่มที่ถูกเฝ้าระวังไม่ต่างกันเลยนะคะ เด็กๆตอนนี้ เร่งประชาสัมพันธ์กันให้เข้าไปรับวัคซีนถ้าอายุถึงตามเกณฑ์ 608 หลายๆ คนยังไม่ยอมรับวัคซีนทำให้หลายๆ จังหวัดต้องปรับกลยุทธ์ในการสร้างความเข้าใจค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปต่อคิวยาวเกือบ 1 กิโลเมตรค่ะ เพื่อรอรับวัคซีนไฟเซอร์สูตรเด็กที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามในอำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะ เป้าหมายก็คือเด็กชั้นป.1 ค่ะ ตอนนี้พิษณุโลกกำลังระบาดเพิ่มมากขึ้น อย่างเมื่อวานนี้วันเดียวผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นมา 236 คนค่ะ ที่นครสวรรค์ต้องจัดทำแผ่นประชาสัมพันธ์เร่งรัด การฉีดวัคซีนในกลุ่ม 608 มอบให้กับนายอำเภอทุกแห่ง ต้องการจะให้กลุ่มผู้สูงอายุได้รับวัคซีนกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ อสม.เขาจะไปเคาะประตูบ้านสร้างความเข้าใจ แล้วก็นำเอาวัคซีนไปฉีดให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุที่อยู่ติดบ้าน เพื่อให้ลูกหลานกลับมาบ้านแล้วก็ลดความเสี่ยงการติดเชื้อในช่วงสงกรานต์ค่ะกำแพงเพชรวางมาตรการว่าคนที่จะเข้าไปในจังหวัดกำแพงเพชรต้องได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มนะคะ โดยเฉพาะตามพื้นที่จัดงานประเพณีรดน้ำดำหัวสรงน้ำพระ การแสดงทางวัฒนธรรมทำได้ค่ะ แต่ห้ามไม่ให้เล่นสาดน้ำประแป้งและปาร์ตี้โฟมนะคะสำหรับสถานที่จัดกิจกรรมในครอบครัวทางจังหวัดระบุไว้เลยว่าต้องระบายอากาศได้ดี ต้องสวมหน้ากากอนามัยแม้จะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารร่วมกัน และหลังจากจัดงานสงกรานต์กันไปแล้วให้สังเกตอาการตนเอง 7 วันด้วยค่ะ